สวัสดีนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ก็อาบน้ำให้ทรัพย์มงคลนะคะ ตอนเช้านะคะ ก็ต้องอาบด้วยสายยางนะคะ เพราะทรัพย์มงคลก็มีอาการตกมันอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ อาบน้ำนะคะ ตอนเช้าแต่งตัวนะคะ แต่งตัวอาบน้ำตอนเช้านะคะ ก็ต้องเอาสายยางฉีดนะคะ ให้นะคะ อยู่ไกลๆ ค่ะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็ตอนนี้ก็ตกมันยังไม่หายนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องทรัพย์มงคลต่อๆ ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ต่อๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องทรัพย์มงคลด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็ต้องมีเสานะคะ ไว้นะคะ เวลาอาบนะคะ จะได้นะคะ ให้เขานะคะ อาบตัวนะคะ นี่นะคะ เป็นหลักนะคะ ของน้องทรัพย์มงคลนะคะ ไว้ขัดตัวยามตกมันนะคะ ถูเร็วมงคลถู เวลาให้ถูไม่อยากถูนะ ถูเร็ว ถู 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 อ่ะ สวัสดีสวยๆ เร็ว สวยๆ สวยๆ สายบัวยังไงเนาะ อ้าว ท่าสายบัวเร็ว สวยๆ มงคล สวยๆ สวยๆ ก่อน สวยกว่านี้ สวยๆ เร็ว เราจะอาบน้ำนะคะ ด้วยสายยางนี้นะคะ ก็พานะคะ ไปลงนะคะ อาบน้ำนะคะ สระไม่ได้นะคะ ก็ยังนะคะ ยังไม่กล้านะคะ ที่นะคะ จะปลดน้องออกนะคะ จากนะคะ ที่นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆ นะคะ ตาอวยทรัพย์มงคลต่อๆ ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องทรัพย์มงคลนะคะ ก็ตกงานนะคะ มาจากพัทยานะคะ ก็มาอยู่อำเภอปราสาทนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็มีเชือกเดียวนะคะ แม่จ๋าพ่อจ๋า อยู่ห่างไกลนะคะ จากหมู่บ้านนะคะ ช้างนะคะ มากๆ เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ก็มีอยู่เชือกเดียวนะคะ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ อำเภอนะคะ ปราสาทนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะมีน้องทรัพย์มงคลนะคะ เชือกเดียวนะคะ น้องทรัพย์มงคลเป็นช้างสี่ดอนะคะ เป็นช้างสี่ดอนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า
ไหนสวยๆ อีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงหน่อย สวยๆ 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 ยังไงเนาะ ไม่ยอมขัดตัวเลย ยืนโยกซ้ายขวา โอ้ย อ้อน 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 ขอใหญ่เลยนะคะ ตอนนี้ขอใหญ่เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า เป็นกำลังใจนะคะ ให้นะคะ ทรัพย์มงคลด้วยนะคะ ค่ะ ที่นะคะ จะเอานะคะ ใช่นะคะ อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้โห ได้กินกระท้อนนะคะ ได้กินกระท้อนนะคะ อ้อนนะคะ อ้อนอีกแล้วนะคะ ยายก็นะคะ ต้องโยนให้นะคะ โยนให้น้องนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะคะ ก็ต้องโยนให้นะคะ น้องทรัพย์มงคลก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็น้องก็ตกมันอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า สวยๆ ไหนสวยๆ อีกครั้งหนึ่ง สวยๆ จะได้ของกินนะคะ สวยๆ นะ สวยๆ อ่ะ สวยๆ เร็ว สวยๆ เนี่ย เอาไหม ขอเสียงหวานๆ เร็ว หวานๆ หวานๆ ยังไงเนาะ เสียงหวานๆ ก่อน หวานๆ อ้าว หวานๆ เร็ว ขอเสียงสวยๆ สวยๆ สวยๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตนะคะ จบไลฟ์นะคะ เพียงแค่นี้นะคะก่อนนะคะ เดี๋ยวนะคะ มาเจอคลิปหน้ากันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ